จุดเริ่มต้นของความตั้งใจในการทำแบรนด์อาหารเสริมที่ดีมีคุณภาพ โดยให้ความสำคัญกับความถูกต้อง โปร่งใส ช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพ และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้ The Icon Group เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาว ที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค จึงให้ความใส่ใจในการควบคุมคุณภาพราคาสินค้า และคุมเข้มเรื่องการขายตัดราคา จึงทำให้ The Icon Group เป็นแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตแบบรวดเร็ว สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค สามารถครองใจ และเข้าถึงผู้บริโภคจนได้รับรางวัล บริษัทธรรมาภิบาล และผู้บริหารยอดเยี่ยม แห่งปี สองพันสิบเก้า บริษัท The Icon Group ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ประธานกรรมการ บริษัท The Icon Group เริ่มต้นธุรกิจโดยการผลักดันอาหารเสริมที่รวบรวมสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกถึง สามสิบหก ชนิด ภายใต้แบรนด์สินค้า บูมคอลลาเจน โดยมีดารานักร้องและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีมากมาย ปลุกกระแสการบริโภคอาหารเสริมคุณภาพผ่านระบบออนไลน์ จนนำไปสู่ก้าวสำคัญของการเปลี่ยนแปลง และพลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ รูมคอฟฟี่ นอกจากนี้ The Icon Group ยังเพิ่มความพร้อมด้วยระบบ Dropship Fulfillment และยังสร้างโกดังจัดเก็บสินค้าระบบปิด ควบคุมอุณหภูมิพิเศษ เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน ถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว ลดภาระการสต็อกสินค้า และการจัดส่งให้กับตัวแทนจำหน่าย พร้อมทั้งรองรับการสั่งซื้อผ่านระบบ e-commerce ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดทำระบบ Back Office รองรับการชำระเงินในรูปแบบ e-payment ที่ช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้บริโภคสามารถซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น The Icon Group ทุ่มทุนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ การทำการตลาดออนไลน์ สนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่าย พร้อมจัดแคมเปญพิเศษ ขอบคุณตัวแทน และผู้ใช้สินค้าภายใต้แบรนด์ The Icon Group มาอย่างต่อเนื่อง จากแนวคิดที่มุ่งมั่น ตั้งใจสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เติมเต็มนวัตกรรมใหม่เพื่อผู้บริโภค และให้ความสำคัญกับการต่อยอดความสำเร็จ ทั้งในรูปแบบกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่เป็นประโยชน์สู่สังคม ตอกย้ำความน่าเชื่อถือ โดยการคว้านักร้องนักแสดงชื่อดังอันดับหนึ่งของไทย อย่างคุณโดมปกรณ์ลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกลูตาช็อตและคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปเวย์โปรตีนพลัส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่ง พร้อมการขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศ The Icon Group ถือเป็นแบรนด์ออนไลน์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจอาหารเสริมสีขาว ที่พร้อมส่งต่อสินค้าคุณภาพดี มีมาตรฐาน ส่งเสริมความเป็นอยู่ และการสร้างชีวิตที่ดีให้กับผู้คนอีกมากมาย